วันนี้พบกับสารคดีทางทุ่งนา พบกับพ่อใหญ่วาเหมือนเก่าเหมือนเดิม หลังจากที่ห่างหายไปโดนเติบ วันนี้พ่อใหญ่วามาพร้อมกับการที่แล้วเวียกแล้วข้าวแล้วน้ำสุอันสุอย่าง ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มได้เซามีแฮงเริ่มที่จะไม่ได้ทำเวียก บ้านเมืองก็เริ่มที่จะกลับมาสู่ความสงบเหมือนเดิม ไม่ได้วุ่นวายกับเวียกไห่เวียกนาเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้พักผ่อนเซามีแฮงทั้งเจ้าของนาเอง ไม่ว่าจะเป็นงัวควายเองก็จะได้พักผ่อนแต่ตอนนี้พ่อใหญ่วาไม่มีควายมีแต่รถอีแต๊กก็มีรถอีแต๊กคันห้างๆคันหนึ่งที่จอดเซามีแฮงอยู่ใต้เถียงนา ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จตอเฟียงก็จะเริ่มขาด สิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากตอเฟียงก็จะเป็นเขาเรียก baby rice มันเป็นภาษาอีสาน มันเป็นภาษาอีสานที่เขาเรียก ลูกข้าว แต่บ้านพ่อใหญ่วาก็จะเรียก baby rice baby rice จะมีประโยชน์มากต่อสรรพสิ่ง ต่อสัตว์ที่รับประทานอาหารเป็น รับประทานพืชเป็นอาหาร อย่างเช่น โคกระบือเป็นต้น โอ้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ โคกระบือเป็นตัว เนื่องจากโคกระบือเรียกเป็นตัว ต้นไม้ถึงจะเรียกเป็นต้น ต้องกราบขออภัย FC ตรงนี้นำ Baby Rice โคกระบือที่ อายุมากก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เนื่องจากว่าการรับประทานมันก็จะเคี้ยวยาก มันก็จะหยาบ มันก็จะมีเฟียงปนไปนำเสร็จแล้วมันก็จะเข้าไป ในแก้วกลของกระบือหรือวัว ส่วนวัวตัวเล็กหรือกระบือตัวเล็กก็จะแห้นแต่เฉพาะตรงปลายของลูกข้าว แห้นไปแห้นไปเขาจะมีความสุขมากก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวส่วนหญ้าก็จะเริ่มมีจะยอดอ่อนๆป่งแทงยอดขึ้นมา หลังจากนี้เขาก็จะอุดมสมบูรณ์ไปโดนเติบจนกว่าจะเข้าหน้าแล้งพอช่วงหน้าแล้งก็จะอึดหญ้าหน่อยเขาก็จะเริ่มจ่อยคืนเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้เขาก็จะตุนอาหารไว้ต้อนรับหน้าหนาวเตาตุนไขมันเอาไว้เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ฤดูกาลนี้เขาจะเรียกฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ก็จะใบร่วง สังเกตได้ง่ายเลย ก็จะมีใบไม้สี ไม่ไหม้เต็มพื้นที่ไปหมด เนื่องจากใบไม้ใหญ่ที่เขียวอยู่บนต้นตอนนี้ก็จะขูลงมาเต็มไปหมด ใบไม้บางชนิดก็จะไม่ขูหมดต้น แต่ถ้าเป็นใบไม้บางชนิดต้นไม้บางชนิดก็จะขูจนหมด อย่างเช่นด้านหลังพะเยาวา อย่างเช่นข้างบน เขาเรียกภาษา ทางยุโรปเขาเรียก ต้นมะกอก ต้นมะกอกจะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ ทิ้งใบจนหมดขูจนหมดเหลือแต่หมากเท่านั้นเอง เหลือแต่จงหมากไว้สักพักหนึ่งหมากก็จะขูเต็มดินเลย พวกเรา ก็จะเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ตุนไว้เอาไว้จะใส่พัพยาพักๆสำหรับวันนี้หลังจากที่พ่อใหญ่วา ได้สาธยายเล่าสู่ฟังหลายอันหลายอย่างพ่อใหญ่วาลืมบอกเรื่องประเพณีสมัยโบราณไป หลังจากที่เราเสร็จงานไร่งานนาสิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของพ่อใหญ่วานั่นก็คือกองเฟียง สังเกตง่ายๆว่าใครที่ทุกข์ ใครที่มีใครที่ทุกข์ก็จะมีนาน้อยไม่ต้องไปซอมโฉนดไม่ต้องไปซอมเอกสารสิทธิ์ พอเวลาเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จมาซอมกองเฟียงเอา คนที่ได้นาน้อยมีนาน้อยกองเฟียงก็จะเล็กนิดเดียวอย่างเช่นด้านหลังท่านผู้ชม นาพ่อใหญ่วาน้อยเป็นคนที่น่าสงสารได้ข้าวน้อยทำให้มีกองเฟียงไม่มาก ส่วนถ้าใครที่มีฐานะหน่อยมีไฮ่มีนาเยอะก็ไม่ต้องไปถามหาโฉนดไม่ต้องไปถามหาอะไรเยอะแยะไปซอมกองเฟียงเลยกองเฟียงแปะฮอด ยอดไม้ หลังจากที่เราเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จสมัยก่อนนั้นเราจะไม่ขึ้นบ้านเราจะนอนนา อากาศมันจะหนาวเราก็จะนอนนาเราก็จะทำเฟียงเป็นมัดเป็นมัดเสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงไว้แล้วก็ทำเป็นซุ้มเข้าไปในนอนในซุ้ม ซุ้มทางเข้าประตูเราก็จะไม่ทำกว้างเราก็จะทำพอหูอุดหลุดพอเราเข้าหลมเพื่อป้องกันไม่ให้ลมหนาวเข้าไป แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลากินยาเราจะต้องทิ้มกินยาให้พ้นให้ไกลไม่งั้นกินยาจะถือเฟียงและจะไหม้คนที่นอนอยู่ข้างในได้ สำหรับวันนี้หลังจากที่พ่อใหญ่วาเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลแล้ว สิ่งที่อยากจะฝากสุดท้ายนี้ก็คือละครผัวเมียเดอะซีรี่ย์ตอนผ้าห่อหน้ายายที่กำลังจะลงเร็วๆนี้เป็นละครสนุกสนานครบรสตื่นเต้นสนุกสนานชวนหัว ปนวัฒนธรรมของทาง ยุโรปตอนบนแถวแถวอุดรธานีกาฬสินธุ์หนองคาย อยากจะฝากท่านผู้ชมติดตามและก็รับชมด้วยสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากพ่อใหญ่วาขอบคุณครับ
คือเหลียวเบิ่งหน้าคักแท้บัดนี้
แม่นหยังเดี๋ยวนี้ผู้ใดเหลียวเบิ่งหน้า
นั่นดิ อยู่เหงาโพผู้เฒ่าสามคนหั่น
มึงก็เหลียวเบิ่งคักๆแหน่เป็นหยังบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลจักเม็ดผู้นั่งอยู่กลางหั่นก็พี่น้องทั้งพ่อมึงพ่อใหญ่ทอนนั่นแหมมึงจำเพิ่นบ่ได้ซั่นบ่
โอ้ผู้เราจมน้ำตายปีกายนี่บ่
นั่นล่ะเอ้ย บักโบดท่ากูแน่
เร็วๆแม่เร็วเร็วเร็ว
กินหัว ถ้ากูแน่ ถ้ากูแน่